ลองเล่น hedge fund ดิไม่ได้เล่น hedge fund เลยเซตนี้ พลังวิเศษของคุณคืออะไร พลังวิเศษของผมคือผมรวย โลเวลสิบแม่งจะไม่เจอเจ๊เลยเหรอวะหืม นี่ไง บัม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  บัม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 
I do love a good conundrum.
อุ้ยสเวนว่ะ น่าจะได้เล่นแล้วว่ะ ความรักของเรา ลงไปเลย ลงไปเลยพี่ชาย
Curiosity is gonna kill one of us.
อ้าว สองดาวอย่างงี้พี่ก็ว่าวุ่นเลยดิ ถ้าได้เร็วมาก็น่าจะดีนะ เร็ว เชื่อมมอร์กาน่า อ่าชอ
Curiosity is gonna kill one of us.
โอ้ยไม่ดีเลยอ่ะ hedge fund hedge fund กับ going long ไม่ชอบเลยว่ะ ขอ level up ได้ป่ะอยากเล่น โอ้โห เอเวน เอ่อ ลองเล่น hedge fund ดิ ไม่ได้เล่น hedge fund เลยเซตนี้ เงินเราจะร้อยตอนไหนวะ
Death is in bloom.
Birthday Birthday เอาเยี่ยม Experiment นี่สุ่มได้อะไรกูไม่รู้เลย Invested เรียกอะไร อะ
I will not tolerate interference.
ทิสตาน่าโอ้โหบ้าก็ไม่ใหญ่ บ้าก็ไม่ใหญ่แล้ว ต้องเลอบองสองว่ะจะรอดห้องนี้นะ แต่ไม่ชอบ hedge fund ชอบ Invested มากกว่า Invested ไอ้นั่นอะที่มันได้โลฟรีอะ
Friends just get in the way.
ถ้าจะทำสามสี่ก็คือขายขาย ขายขายปะ ไม่ได้หรอกมั้งเล่นเลยไปเถอะ โอ้โหกูเจออย่างเงี้ยน่าขายวะ เร็วแพร ไปแล้ว หยิบตาไม่เล่นเออก่อนเหรอ ดู item ก่อนมันจะได้ไป Academy เลย
We do not die this day!
ไปได้หมดเลยวะรีเบลซ็อกเซอร์รีเบลซ็อกเซอร์ Academy item Academy ก็เจ๋งอยู่นะ ไปได้หมดเลยอะช่วยบอกได้ไหมว่าตัวห้าบาทตัวไหนที่จะฮิตในเกมนี้ อ๋อ ตัวเป็นแพร
Next time, try to leave a dent.
โอ้ตัวเป็นแพรไม่เท่าไหร่มึงเอาเลยเหรอเดียว น่าจะเป็นไฮเมอร์แล้วว่ะ ดูจาก item
Curiosity is gonna kill one of us.
แล้วยังไง ให้กูตีทิ้งเหรอ จะเล่นกับใจกูเกินไปแล้วพี่ ถ้ากูตีทิ้งได้ ได้ดาบ ขี้ขึ้นมาทำไงอ่ะ ไม่เอา โอ้โห โอ้หนักแล้ว ไอชิบหาย ไอเทมนั่น เฮ้ย มันมีบอร์ด legendary ไหมวะเซตนี้ โอ้โห แล้วมีนามิได้ชอบ เอ้ย ไม่น่าสแลม ไม่น่าสแลมไปเลยว่ะ ไม่น่าสแลมไปเลยว่ะ ไม่น่าสแลมบูบัฟไปเลยว่ะ
Friends just get in the way.
โอ้โหกูโดนเกียน ไม่เป็นไร ไอเทมเยอะๆ เยอะเกินด้วย ไอเทมอะหยิบไอ้นี่มาแม่งเหมือน เหมือนแซกสอง stage อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นสีเงินปะโอ้ยเหี้ยเอเรียวสองดาวกูไม่ทำอะไรเลยวะ เอเรียวสองดาวกูไม่ทำอะไรเลย เฟกเปล่าวะ กูอยู่สุดท้ายเลยนี่ เอาอะไรครับ เทียร์ไหม
Sacrifices must be made.
อุ้ยมาแล้วเนี่ยโหดแล้วครับ บอร์ดผมโหดแล้ว เอ่อ โลภโลภโลภดอกเบี้ยเงินร้อยเอ้ยมันไม่น่าแพ้ใครแล้วป่ะ ไอเทมแม่งอย่างเยอะสแลมหมดแล้ว ถ้ามันยังแพ้อีกนี่ก็ หนักนะโอ้ยแต่บ้านนี้มันก็บ้าวะว่ามันหยิบเบิร์ดเดย์มันหยิบตาสแคป แล้วมันมีหนูละ เงินเงินเขาเหลือสิบบาท กูเจอคนเวลแปด ตอนสามห้า กูจะอ้วกโลเวลไหนได้วะเกมเนี้ยโลเวลแปด
Friends just get in the way.
ปั๊บ ปั๊บอืมไปเลย ปั๊บ อยากทำ spark มากกว่า เวท กายภาพ เอ่อ เวท กายภาพ เวท หรอ ไม่รู้ สแคป หนู มีลัมโบ
It's us or them.
ส่วนมากเป็นกายภาพ แต่จะทำเดคอก็ทำได้แหละ เฮ้ย กูไม่ชนะใครเลย เกมนี้ เจ็บเลือดหน่อยครับ ตัวอัพตั้งเยอะตั้งแยะ กูโดนเกลียนนี่หว่า เกมแม่งเกลียนกู โอ้เชิด บอร์ดก็อัพตั้งเยอะตั้งแยะ item ก็มี ไม่โหดเลยเหรอ
Rally to me.
อุ้ย
Curiosity is gonna kill one of us.
Men live, men die. Change is good.
<coughs>
Thought you'd never ask.
ขอตราหน่อย ขอตราหน่อย
We are at war. Do not forget it.
ขอตราหน่อยครับ นี่เราไม่โลหมดป่ะ โลให้มันพอ stable แล้วก็ขึ้นเก้า Mentorship Noble Sacrifice Oh my god
Need blood sample.
มีจริงด้วย โอเค bro โอเค bro
The world has seen enough darkness.
โอเค bro
Eureka!
Friends just get in the way.
I'm doing this my way.
โอเค
For great science!
เอ่อ
Eureka!
<coughs> How are you solid ถามใคร เอ่อ อยากสลับของอะสลับของหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยใช้โคตรเปลืองอะ โชจินแสงอยู่กับมอร์กาน่า ขึ้นเวลลงเจส จบ ลัมโบ้ในวงอ้าวกูไม่ได้หยิบแล้วดิ ถ้าวนไปเจอพี่อินดี้กูไหวป่าวะ หรือไม่ไหวอยู่ดี เฮ้ยยังมีลัมโบ้ในวง พี่ พี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปเลยลัมโบ้กู ไปเลยไปหมดแล้วไอ้เหี้ยไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วครับ ไม่อยากเจอบ้านนี้ เว้ยแต่บ้านนี้เคลินสอง what เคลินสอง แต่ก็น่าจะไหวนะไม่มี item เจอบ้านทิซาน่าไม่มีกุนซู ไหวปะวะ เขาเล่นสี่เมซารี่เหรอ โหดจัง ไม่มีแทง กูไม่มีแทง ขอย้ำ กูไม่มีแทง แทงกูไปอย่างไว แทงกูไปอย่างไวเลย เออ ทิตาน่าสี่ดาว เจนไซ
Reality is brutal.
ยินแยกๆกันหน่อยครับ นี่เดี๋ยวต้องทำจอกเกาะทำจอกเกาะให้เฮีย หมอดสอง เทมโปแม่งบ้ากันไปใหญ่ แต่บ้านนี้คอมแบทเยอะว่ะโคโลเนชั่น โอ้โห แล้วกูโดนจับมาเจอไอ้บ้านนี้นะ
There is no retreat!
แต่เขา item น่าจะไม่เยอะปะโอ้แต่เขาหมอดสองอะนะ ได้อยู่ไหวอยู่ครับ โอ้ไหวก็บอร์ดนี้ก็สบายแล้ว
If I hate something, I
ขอหมัดอันนึง จะทำจอเกาะ เวลเก้าเงินเท่าไหร่เนี่ย โลหะลัมโบสองเจอปะแต่คนเธอลัมโบเยอะปะไม่มีนะ มีคนนี้กับคนนี้สองตัว หาเจสหาลัมโบ หาอีละออย ไม่มีเกาะเลยเหรอ ไม่มีหมัดเลยเหรอ เฮ้ย ขอหมัดหน่อยครับ มึงกวนตีนกูแล้วเกม เนี่ย แล้วกูยังไม่ได้ เซนเลยครับ
Men live, men die.
กูยังไม่ได้เซนเลยครับ
Change.
เจอบ้านนี้อาจจะไหว อาจจะ
I theorize you're the beast.
บูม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 อะบูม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  อะบูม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  เอากูกดเกินมาด้วยทีนึง
They will learn or they will die.
The heart of Piltover is its people.
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยมาเยอะไป ไม่ใช่มึงอะที่กูอยากได้ไม่ใช่อะ โอเคขึ้นสิบขึ้นสิบ ขึ้นสิบขึ้นสิบ ขึ้นสิบนั้นตัวหกบาท โอ้ยบ้าน Academy ก็โหดอยู่นะ ไม่ใช่ โอ้ยไลน์แป๊บนึงไลน์โทร โอ้ยอย่าพึ่งครับ ออกไลน์ log in log out เลย log out ไลน์เลย ใครแม่งโทรมา เดี๋ยวออยสามดาวไม่มีเฮ้ยแปลกๆปะเนี่ย ไม่ลงมาเล่นเหรอครับไม่เอาลงมาเล่นเหรอ คอกี่ไม่สาม เพราะคนเล่นคอกี่เยอะ เดี๋ยวเราออยมีบ้านนี้ต้องรอบ้านนี้ตาย ก็โหดอยู่ก็โหดอยู่บ้านนี้ก็โหดอยู่ <coughs> เอมเบซ่าตัวใหญ่จัด ต้องใส่ดูดเลือดให้ลัมโบ้ปะวะอุ้ยสู้ไม่ไหวหรอ ไหวอยู่ ไม่อยากแพ้ใครเลยอ่ะอยากขึ้นสิบแบบ clean clean ตรงนี้ไม่มีดูดเลือดหรอไม่มีดูดเลือดเลยอยากได้ดูดเลือดอ่ะ มีคนเวลสิบเลยนะเมื่อกี้ผมเห็น ใครมันเวลสิบ คนนี้เหรอ เซเวก้าสอง หกเอ็นฟอร์สเคลินสองเซเวก้าสอง กูจะบ้า
This is gonna be bumpy.
ก็แรงเรามันตึงเกินต้านนะครับ มันตึงเกินต้าน ดูดิว่าโลเวลโลเวลสิบแม่งจะมีตัวไอ้นี่มาให้กูไหมเนี่ย โลเวลสิบมันจะมีตัวหกบาทไหมวะเกมนี้ ขอลองดูหน่อยดิเขาเวลสิบแล้วลัมโบ้เขายังไม่สองผมว่าเขามีโอกาสตุยเย่ ว่าอยากเจอคนเนี้ย น่าจะไหวนะ บ้านนี้ไม่รู้ไหวเปล่า บ้านนี้ก็ไม่รู้ไหวเปล่า ขออนุญาตหลบ หลบแมงมุม โอเคผิดบ้าน หลบไม่ทันด้วยเมื่อกี้ เขินเลย
Thought you'd never ask.
ลัมโบ้แม่งตายไวไปเปล่าวะ พลังวิเศษของคุณคืออะไร พลังวิเศษของผมคือผมรวย โอเค ที่ตาหน้าสี่ดาวแล้วปะเนี่ยโอ้ยบ้านนี้ติดไฟหกเอ็นฟอร์สเคลินสอง บ้านรีเบลตายไปแล้วโอเค บ้านเวลสิบตายไปแล้ว อันนี้บ้านเวลเก้า อันนี้บ้านเวลแปด ตัวหกบาทอะไรหัวสด ไม่มีไอเทมด้วย ถ้าเรา drop คอเกต เล่น หก Sentinel ได้ป่าวะ
Gonna be bumpy.
Curiosity is gonna kill one of us.
โอ้ยโหดนะตัวเนี้ย
Revved up.
เรือสองสองเหรอ ไม่น่าใช่ คุณคือใครในบอร์ดผม คุณคือใคร
Pave the way.
วิชนารี
Baby, feel me now.
Thought you'd never ask. This is gonna be bumpy. Next time, come at me with everything you've got.
อ้าวไปแล้วบ้านเคลินไปแล้วครับ
Strength through progress.
They will learn or they will die.
It's us or them.
<coughs> เฮ้ยลัมโบ้สามดาวแล้วมั้ง
Revved up.
โอเค โอเคลัมโบ้สามดาวเหรอ โอ้ยผมโดนบุกผมโดนบุกดิตานาสี่ดาวผมโดนดิตานาสี่ดาวบุกเข้ามา คือมันแค่เจสสองดาวป่าวะตรงเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ไงเจส อืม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  โลเวลสิบ แม่งจะไม่เจอเจสเลยเหรอวะอืม นี่ไง
For Piltover!
ลองแบบยืนแยกได้ปะ <coughs> น่าสอบไปแทงปะ บัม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  บัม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  เกมนี้ ผมรวย แค่นั้นแหละ โอเคไหม เจ็ดร้อยแล้ว โอเควันนี้ผมว่าผมจะพักแล้วนะเหมือนว่าวันนี้ฟอร์มดีจัดโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูวันนี้ไปแล้วครับเจอกันครับ